มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยและสนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
Hmm. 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 Oh? Oh. Hmm. Oh?
รู้ไหม พวกเราคือใคร
พวกเราคือสองนักคิดเขียนตัวจริง
อือหือ เส้นแบบนี้ นึกออกแล้ว อันนี้ดินสอ ส่วนแบบนี้ปากกา
เก่งมาก รู้ไหม เราไม่ได้มีหน้าตาไม้ๆแบบนี้อย่างเดียวนะ แบบเปลี่ยนไส้ได้เราก็มี แล้วก็เท่ๆแบบนี้ด้วย
เออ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 นั่นมันปากกาหรือเปล่าคุณพี่
โอ้ เป็นดินสอจริงๆด้วย แต่เป็นดินสอแบบกด
อ่าเราก็มีหลายแบบนะ ทั้งปากกาแดง ปากกาเน้นข้อความ หรือปากกาเคมีหลากสีพวกนี้ ก็อยู่ทีมเรา
แล้วดินสอกับปากกา ใครพิเศษกว่านะ
อือหือแบบนี้ต้องมาดูเราก่อนเลย นี่ปากกาน้ำเงิน นี่ปากกาแดง ปากกาเน้นข้อความ ปากกาแบบนี้เขียนได้สองด้านเลย
ดูเราบ้างดูเราบ้าง นี่ เส้นของดินสอไม้ ดินสอเปลี่ยนไส้ ดินสอโกด เส้นเงินปนดำแบบนี้มีเสน่ห์สุดๆ
และนี่เป็นอีกหนึ่งความเจ๋งของเรา
โอ้ยแค่นี้หมูหมูใครๆก็ทำได้ <laughs> หักซะแล้ว เดี๋ยวก่อนถึงจะหักปุ๊บก็เหลาใหม่ได้ปั๊บ แป๊บเดียวแหลมเฟี้ยวเหมือนเดิมจ้าโทษที
แล้วถ้าเขียนผิดแบบนี้ล่ะ
นี่ดูนะ ถ้าใช้เราแล้วเขียนผิดก็แค่ลบออก เห็นไหม
เราบ้างเราบ้างเราบ้างโอ้โห ใช้ยางลบลบไม่ออกแฮะ โอ้โอ้ยเกือบลืมเราก็ลบได้นะ ชดา น้ำยาลบคำผิด แค่นี้ก็เรียบร้อยสบายมาก
ยอดไปเลย ดินสอกับปากกาเนี่ยเจ๋งทั้งคู่ ช่วยให้เราเขียนได้ วาดรูปก็ดี รักทั้งคู่เลย
ใช้ดินสอวาดก่อน ใช้ปากกาแล้ววาดเรนโบว์ดีกว่า วาดเรนโบว์ไหมคะ เอาสีใหญ่ๆวาดไดโนเสาร์ดีกว่า เสร็จแล้ว
แค่มีดินสอ เราก็ทำการทดลองเจ๋งๆแบบนี้ได้ ว้าว มาเร็ว มาทำด้วยกัน อุปกรณ์หาง่ายๆ ดินสอ กระดาษ หลอดไฟ แอล อี ดี เทปใส และอย่าลืมแหล่งพลังงานของเรา แบตเตอรี่ เริ่มกันเลย วาดรูปที่ชอบลงไปก่อน อย่าลืมเว้นช่องทั้งสองฝั่งแบบนี้ด้วยนะ เอาไว้ต่อวงจรไฟฟ้า แล้วก็ติดหลอดไฟ แค่นี้ก็เรียบร้อย
วาดรูปโคมไฟ ตรงนี้ต้องเว้นไว้ เอาหลอดไฟมาติด เอาถ่านมาวางตรงนี้ อ่า ไฟติดแล้ว ติด
การทดลองนี้ทั้งเจ๋งและทำง่ายสุดๆ เพื่อนๆลองดูสิจ๊ะ
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์พัดลมอัตโนมัติ เวลาอากาศร้อนๆ พัดลมก็จะมีเซ็นเซอร์ และเปิดลมเย็นๆให้เราทันทีเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ไม่ร้อนแล้ว เย้
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ